มดกับบ้านรองเท้า นิทานก่อนนอนแสนวิเศษ ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีมดตัวน้อยนามว่า มดแดง อาศัยอยู่กับครอบครัวใหญ่ในรังใต้ต้นไม้สูง มดแดงเป็นมดที่ขยันขันแข็งชอบช่วยเหลือผู้อื่นและรักการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจ วันหนึ่งขณะที่มดแดงกำลังออกหาอาหารตามปกติ เธอได้พบกับรองเท้าบูทหนังสีน้ำตาลคู่หนึ่งวางอยู่กลางป่า รองเท้าคู่นี้ใหญ่โตมากสำหรับมดแดง แต่เธอก็รู้สึกหลงใหลในความสวยงามและความแข็งแกร่งของมัน มดแดงตัดสินใจสำรวจรองเท้าบูทเธอปีนป่ายขึ้นไปบนรองเท้าพบว่าข้างในมีพื้นที่กว้างขวางราวกับบ้านหลังเล็กๆ มดแดงเกิดความคิดสนุกเธออยากจะเปลี่ยนรองเท้าบูทให้กลายเป็นบ้านของเธอ มดแดงกลับไปที่รังของเธอเล่าเรื่องรองเท้าบูทให้พี่น้องฟัง ทุกคนตื่นเต้นกับไอเดียของมดแดง พวกเขาช่วยกันขนย้ายข้าวของเครื่องใช้จากรังเดิมมายังรองเท้าบูท มดแดงและครอบครัวช่วยกันตกแต่งบ้านใหม่ พวกเขาใช้ใบไม้แห้งทำเป็นเตียงนุ่มๆ ใช้กิ่งไม้เล็กๆทำเป็นโต๊ะและเก้าอี้ใช้เปลือกผลไม้ทำเป็นจานชาม และใช้ดอกไม้ป่าประดับตกแต่งให้บ้านสวยงาม บ้านรองเท้าบูทของมดแดงกลายเป็นที่สนใจของสัตว์อื่นๆ ในป่าพวกเขามาเยี่ยมชมและชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ของมดแดง กระรอกน้อยนำลูกนัดมาฝากกระต่ายป่าเอาดอกไม้มาให้นกน้อยนำขนนกสีสวยมาช่วยตกแต่งบ้าน วันหนึ่งมีพายุฝนฟ้าคะนองพัดกระหน่ำป่าใหญ่ สัตว์ต่างๆ พากันหลบภัยในบ้านของตัวเอง แต่มดแดงและครอบครัวไม่ต้องกังวล เพราะบ้านรองเท้าบูทของพวกเขาแข็งแรงและปลอดภัย พวกเขานั่งฟังเสียงฝนตกอย่างมีความสุข เมื่อพายุสงบลงมดแดงออกไปสำรวจความเสียหายในป่า เธอพบว่ามีต้นไม้หักโค่นและกิ่งไม้เกลื่อนกลาด มดแดงและครอบครัวจึงช่วยกันเก็บกวาดและซ่อมแซมบ้านของสัตว์อื่น ๆ ที่ได้รับความเสียหาย การกระทำของมดแดงทำให้สัตว์อื่น ๆ ประทับใจในความมีน้ำใจของเธอ พวกเขาขอบคุณมดแดงและครอบครัวที่ช่วยเหลือในยามยาก ข่าวความดีของมดแดงแพร่กระจายไปทั่วป่า สัตว์ต่างๆ พากันมาขอบคุณและนำของขวัญมาให้มดแดง มดแดงรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น เธอรู้ว่าการแบ่งปันและช่วยเหลือกันเป็นสิ่งสำคัญ วันเวลาผ่านไปบ้านรองเท้าบูทของมดแดงกลายเป็นศูนย์กลางของชุมชนในป่า สัตว์ต่างๆ มาพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความรู้และช่วยเหลือกันมดแดงและครอบครัวมีความสุขที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่อบอุ่นและมีน้ำใจ วันหนึ่งมดแดงได้พบกับนักเดินทางคนหนึ่งที่หลงทางอยู่ในป่า นักเดินทางเหนื่อยล้าและหิวโหย มดแดงจึงเชิญเขามาพักที่บ้านรองเท้าบูทและแบ่งปันอาหารให้ นักเดินทางประทับใจในความเมตตาของมดแดง เขาเล่าเรื่องราวการเดินทางของเขาให้มดแดงฟัง มดแดงตั้งใจฟังและให้กำลังใจนักเดินทาง ก่อนจากไปนักเดินทางมอบของขวัญพิเศษให้มดแดงเป็นเข็มทิศทองคำ เข็มทิศนี้มีพลังวิเศษสามารถนำทางผู้ใช้ไปสู่สิ่งที่ต้องการได้ มดแดงขอบคุณนักเดินทางและสัญญาว่าจะใช้เข็มทิศเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น มดแดงนำเข็มทิศกลับบ้านและเล่าเรื่องราวให้น้องๆฟังพวกเขาตื่นเต้นกับพลังวิเศษของเข็มทิศและอยากจะลองใช้มัน วันรุ่งขึ้นมดแดงและน้องๆออกเดินทางผจญภัยในป่าพวกเขาใช้เข็มทิศนำทางไปยังสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจพวกเขาพบกับสัตว์แปลกๆต้นไม้โบราณและสมบัติล้ำค่า การผจญภัยของมดแดงและน้องๆเต็มไปด้วยความสนุกสนานและตื่นเต้น พวกเขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายและได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ เมื่อกลับถึงบ้านมดแดงและน้องๆเล่าเรื่องราวการผจญภัยให้ครอบครัวฟังทุกคนมีความสุขที่ได้ฟังเรื่องราวของพวกเขา มดแดงรู้สึกภูมิใจที่ได้ใช้เข็มทิศเพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคน มดแดงและครอบครัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบ้านรองเท้าบูท พวกเขาช่วยเหลือผู้อื่นแบ่งปันความสุขและสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันบ้านรองเท้าบูทของมดแดงไม่เพียงแต่เป็นบ้าน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความสามัคคีและมิตรภาพ ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ